คือถ้า เขาบอกว่าด่านนี้นะฮะด่านนี้ จับความเร็วอย่างเดียวนะครับ จับความเร็วอย่างเดียว แต่จริงๆนะถ้าถ้าจับกันจริงๆเนี่ยไม่ใช่ความเร็วอย่างเดียวหรอกนะครับ ไม่ใช่ความเร็วอย่างเดียวหรอกนะร้อยห้าสิบเมตรอ่ะได้แล้วนะครับ อ่าได้แหละ เดี๋ยวดูดูนะครับดู อ่านะครับ เขาบอกจับความเร็วอย่างเดียว จราจรสิงห์บุรีนะครับ ก็ต้องแวะทักทายกันนะต้องแวะทักทายกันนะครับ อืม เพราะว่า เนี่ยนะครับเอาออกจากเราไปจอด ที่มันพ้นผิวการจราจรดีกว่านะครับ เป็นจราจรกลางครับเป็นจราจรกลางนะครับ อ่า สอบถามเขานิดนึง นะ รถติดครับเมื่อกี้นี่รถติดนะครับ อ่า ไหนๆก็มาแล้วนะ อืมแป๊บนึงนะครับ กันภาพขึ้นสั่นไหวนะฮะใส่ขากล้องนิดนึงนะครับแป๊บนึง นะ ไปดูเขาทำงานนิดนึงอะครับนะ เจ้าหน้าที่ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้เขาบอก <laughs> แสดงว่าเขาดูไลฟ์เราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จีนี่เรียกรถติดตึมเลยนะ ที่เรียกรถติดตึมเลย แต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะแป๊บนึงครับนะ เออนะ เออ อยากเห็นเขาทำงานนะเนาะ อยากดูวิธีทำงานของเขา ว่าคันละห้าร้อยห้าร้อยเนี่ยรถที่ผ่านแถวๆนี้เท่าไหร่แล้วเป็นเงิน มหาศาลเลยนะเนี่ยนะฮะ นะครับแป๊บหนึ่ง ที่รถติดครับ ป้ายแดงก็โดนนะป้ายแดงก็โดน เมื่อกี้นี่เรียกรถ ติดยาวเลยครับเมื่อกี้ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะติดยาว นะฮะผมว่าเขาน่าจะดูไลฟ์ผมอยู่ นะ นะ สิงห์บุรีครับ สำนักงานบำรุงทางสิงห์บุรี นะ โอ้โทรศัพท์ร้อนอีกแล้วนะครับ โทรศัพท์ร้อนอีกแล้ว นะ ที่รถติดยาวเลยนะครับรถติดยาวเลย ไม่รู้กล้องอยู่ตรงไหน มา รถติดยาวเลย โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับ อันนี้อันนี้เสียใบเสร็จเลยใช่ไหมเนี่ย จ่ายเลยใช่ไหมเนี่ย โดนเยอะครับโดนเยอะนะครับ ตำรวจเยอะครับของจราจรกลางสิงห์บุรี นะครับ ขอใบค่าวัดความเร็วให้ชาวบ้านด้วยนะครับ
ที่ต้องทำเป็นหนังสือนะครับ
ไม่ต้องทำหนังสือคุณจะแจ้งข้อหาเขาคุณก็ต้องให้ใบความเร็วเขาด้วยดิไม่เอาโทรศัพท์มาให้เขาดู
ก็แจ้งผ่านโทรศัพท์ครับ
มันจะแจ้งผ่านโทรศัพท์ได้ยังไงมาตรวัดความเร็วมันต้องให้เขา นะ <laughs> เขาบอกว่าแจ้งผ่านโทรศัพท์นี่ด้วยเหรอ ใครใครเป็นคนยิงโทรศัพท์มานะครับ ค่าวัดความเร็วเนี่ยมันต้องมันต้องมีให้ชาวบ้านเขาดูจริงๆมันต้องส่งใบสั่งไปที่บ้านนะครับ นะอันนี้เสียค่าปรับที่นี่เลยนะครับเสียค่าปรับที่นี่เลย นะครับ อ่าไม่รู้ใครส่งผ่านมาทางโทรศัพท์นะตำรวจมีโทรศัพท์ทุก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 คนนะครับ อ่าทุกคนแล้วก็แจ้ง ผ่านเข้ามาผมเห็นเอาเอาจอโทรศัพท์ให้ ให้ตำรวจให้ชาวบ้านเขาดูแล้วก็เรียกเงินค่าปรับนะครับ จริงๆมันต้องส่งภาพถ่ายไปที่บ้านเฮียเขา
ไปจ่ายในเว็บ อันนี้เป็นจุดตรวจครับพี่ผม
จุดตรวจก็เข้าใจแต่จะแจ้งจะจับความเร็วใช่ไหม
ผมผมเจอผมเจอผู้ขับขี่ผมก็ต้องออกใบสั่ง
จะจับความเร็วเขาใช่ไหมจะจับความเร็วมันต้องไปทั้งภาพทั้ง
ต้องไหมครับ ก็เขาเอาความเร็วเกินมา ก็แจ้งเขาแล้วครับเนี่ยให้เขาดูภาพแล้วแล้วผมมีเครื่องบินติดตัวเหรอพี่ผมจะปริ้นให้เขาเลยเหรอ
เออ ไม่ใช่ ตะกี้นี่เห็นไปเสียข้างในเนี่ยเอาใบเสร็จ
เสียข้างในอะไรพี่ไปพูดให้ดีๆ
เอาพอพูดดีๆเนี่ยเห็นตำรวจเอาใบเสร็จมาให้ชาวบ้าน
อย่า ผมคุยอยู่นี่
โทษโทษนะครับเดี๋ยวผมรีบเอาไว้ผมไป
เออ
ไหมเพราะว่าในเว็บมันก็มีรายละเอียด
เดี๋ยวผมออกไปสั่งให้พี่เรา
นะครับ เนี่ยถือใบเสร็จถือใบเสร็จไปให้ชาวบ้านตะกี้นี่นะครับ รถถนนเขาทำมาให้รถสัญจรไปมาจับความเร็วที่เท่าไหร่เนี่ยถนนเส้นเนี้ย ฮะ จริงๆมันต้องจับผู้ผลิตรถ
แล้วผมเป็นคนออกกฎหมายไหมเหรอพี่
เอาไม่ใช่ออกกฎหมายนะครับไม่ใช่คุณไม่ใช่ออกกฎหมาย
แล้วผมออกกฎหมายผมไม่ผมไม่ออก
เออมันก็ถูกไง
ผมเป็นคนบังคับใช้กฎหมาย
เออบังคับใช้ <laughs> เออจริงๆนะมันต้องจับผู้ผลิตนะ ผลิตมาได้ไงสิ่งผิดกฎหมายอ่ะผลิตรถใหม่ตั้งสองร้อยยี่สิบ กฎหมายมันล้าสมัยแล้วกฎหมายเก่า นะครับประกาศใช้ตั้งแต่ปีสองสอง มันเป็นกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับ อ่านี่ปรับคันละห้าร้อยห้าร้อยเนี่ยตะกี้นี่ได้ไปเสร็จมามามาให้ชาวบ้านนะฮะ เออ ตำรวจเป็นคนไปไปเอาใบเสร็จมาให้ชาวบ้านด้วยนะฮะ ปกติเขาจะเรียกสองฝั่งนะฮะ แต่ฝั่งโน้นไม่เรียกวันนี้ฝั่งโน้นไม่เรียกนะฮะจะเรียกฝั่งนี้ ฝั่งเดียวรถที่ออกมาจากกรุงเทพนะครับ รถติดครับเจ้าพนักงานจราจรนะต้องบริการพี่น้องประชาชนนะฮะในการสัญจรไปมานะครับ <laughs> เอ๊ะทำให้รถติด ทำให้รถติดหนักกว่าเดิมอีกนู่นน่ะแถวยาวไปขนาดนั้นน่ะ นะไม่ได้ดูสภาพรถติดเลย เนี่ยถนนหลวงเนี่ยมันคือถ้ามันดีแล้วมันทำความเร็วได้เนี่ยนะฮะ เออเมื่อเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเขาเอามาสร้างถนนนะฮะเอามาสร้างถนนเพื่อให้การเดินทางมันประหยัดเวลานะฮะ แต่กฎหมายจราจรพรบจราจรเนี่ยประกาศใช้ตั้งแต่ปีสองห้าสองสอง นะฮะมันเก่าแล้วนะครับ เออมันเก่าแล้ว ไม่รู้โทรศัพท์ผมดับไปยัง เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ รถติดครับเมื่อก่อนนี้ผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ เออผมมองมาทางนี้โอ้ยหางแถวมันยาวจัดนะฮะ หางแถวยาวมากนะฮะผมไม่รู้ว่า ไอ้กล้องที่เขาส่องมันอยู่ตรงไหนนะครับ กล้องที่ส่องอยู่ตรงไหนไม่รู้ แต่ เขาจะแจ้งมาทางโทรศัพท์ของตำรวจแต่ละคนนะครับ เออ ตำรวจแต่ละคนเนี่ยมีโทรศัพท์คนละเครื่องละเครื่อง นะครับว่ารถคันไหนเร็วนะฮะ จริงมันต้องบริการ นะฮะบริการเจ้าหน้าที่จราจรต้องบริการให้การจราจรมันโฟ นะครับ ไม่ใช่คุณมาตั้งกลวยแล้วก็พยายามชะลอรถนะหยุดรถ นะ ของสิงห์บุรีครับของสิงห์บุรีนะครับ ตั้งด่าน ในดาบไอ้กล้องกล้องมีป่ะในดาบ กล้องกล้องไอ้ที่ติดตัวในดาบอยู่ตรงไหน
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมโอเคมาถามกันเป็นเรื่องธรรมดา
ระวังรถนะ
เออไม่เป็นไรนะถ้าชนผมก็ชนตำรวจด้วย นะไม่ต้องบอกบอกแต่ผมระวัง จริงๆนะคุณเนี่ยยืนอยู่ในจุดเสี่ยงด้วยแต่ตรงนี้ผมมีกรวยบังอยู่นะ เออไม่ต้องห่วงผม ไม่ต้องห่วงผมเพราะรถรถติดมากอ่ะนะ คุณเป็นเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยต้องต้องดูว่ารถมันติดไม่ติดก่อนที่จะเรียกเขาอ่ะนะ นี่จะเอาวันเอาไอ้ยอดมันเท่าไหร่พี่ยอดมันเนี่ยนายเขาให้ทำยอดมันเท่าไหร่ ถามนิดนึง ฮะ โอ้ยมาเอาถนนสายหลักอย่างนี้ก็นะ จะเอาวันละเท่าไหร่ล่ะยอดค่าปรับนะครับยอดค่าปรับจะเอาวันเท่าไหร่นะ ผมว่าเป็น จริงๆนะทำเป็นถนนลูกรังเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะรถจะได้ไม่ต้องใช้ความเร็วนะครับ เออเอาให้ชนเลยนะครับให้ชนเลย นะ เออทำเป็นถนนลูกรังมันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไอ้ใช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 ้ความเร็วอ่ะนะ นะพวกสสก็ของงบประมาณมาสร้างถนนแต่ละเส้นเนี่ยไม่รู้กี่ล้านล้านนะครับ <laughs> แต่กฎหมาย เมื่อมันน่าจะมันน่าจะแก้ไขให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมเนี่ย นะนักการเมืองหรือรัฐมนตรีกลับไม่มีใครนำเสนอนะครับ อ่าแก้ไขมันมีอ่ะนะแก้ไขบางอย่างมอเตอร์เวย์เนี่ยให้ร้อยยี่สิบบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับก็ให้ตำรวจอ่ะนะฮะมายืนแต่งเครื่องแบบ ข้าราชการมายืน นะ รถที่ ทำความเร็ว จะเดินทางให้มันสะดวกให้มันเร็วนะไม่ได้ครับกฎหมาย ยังเก้าสิบอยู่ นะครับมันก็ยังมีโทษอยู่ ก็เลยเป็นภาระว่าตำรวจตำรวจก็ต้องออกมาทำหน้าที่นะเราเข้าใจนะครับ แต่กฎหมายจราจรเนี่ยเขาบอกว่าจับก็ได้ไม่จับก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนก็ได้แต่ไม่มีหรอกตำรวจประเทศไทยมาตั้งกลวยเพื่อจะว่ากล่าวตักเตือนชาวบ้านนะไม่มี นะครับน้ำใจไม่มี <laughs> นะครับอย่าหวังว่าจะมีมีประเภทที่ว่ากล่าวตักเตือนสำหรับตำรวจประเทศไทยไม่มีหรอก นะ เนี่ย หิวน้ำละกินน้ำมะพร้าวละ <laughs> เดี๋ยวออกมา โบกต่อนะครับ คันละห้าร้อยห้าร้อยนี่รถผ่านวันหนึ่งเป็นหมื่นคันน่ะนะครับเป็นหมื่นคัน นะ เนี่ยเมื่อก่อนนี้จะอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ไม่ไม่ได้สนว่าประชาชนจะเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ เมื่อก่อนนี้เขาก็จะปรับอยู่ห้องนี้นะครับอยู่ห้องนี้ นะมีเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับ เออวันนั้นผมผมมาครั้งหนึ่งแล้วว่าถ้าจะเปรียบเทียบปรับในใบสั่งนะฮะใบสั่งมันต้องลงประจำวัน แล้วเสร็จแล้วต้องมีเจ้าหน้าที่ประจำวันถือสมุดประจำวันมาลงด้วยนะใบสั่งทุกใบมันต้องลงไปที่ประจำวัน นะครับเงินค่าปรับทุกบาททุกสตางค์มันถึงจะได้ไม่หายนะครับ เออแต่ นะครับถ้าจะเปรียบเทียบปรับนะตรงจุดตรวจเนี่ย คุณต้องเตรียมพนักงานสอบสวน มาด้วยหนึ่งท่านนะครับ แล้วก็เวรประจำวันด้วยนะครับ อันนี้เป็นขาที่ลงมาจากเชียงใหม่นะจากนครสวรรค์นะฮะ เออ แต่ทีนี้ปัญหาคือใบสั่งทุกใบเนี่ย นะถ้าเปรียบเทียบปรับที่นี่ใครสอบสวน นะครับสอบสวนแล้วมีสมุดเปรียบเทียบไหมสมุดเล่มเหลืองมีไหมนะครับ นะแต่ก่อนนี้ผมเข้าไปคุยในห้องนี้ไม่มีนะครับไม่มี นะมีตำรวจสัญญาบัตรอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วแขวงการทางพรหมบุรีนะครับนะ อ่าแขวง ทางหลวงสิงห์บุรีนะครับ ตอนนี้เป็นป้อมทางหลวงตอนนี้ไม่มีทางหลวงแล้วนะฮะตำรวจจราจรกลางยึดนะครับ ยึดเพื่อเป็นที่ทำการนะฮะปรับ ปรับประชาชน รถวิ่งผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเสียคันละห้าร้อยห้าร้อยเนี่ยจะเอาวันทั้งเท่าไหร่รายไร่นะ แล้วใบสั่งต้องลงประจำวันแล้วเอาไปลงประจำวันที่ไหนเวรประจำวันมาไหมเนี่ยนะ ขาตั้งเอาขึ้นด้วยขาตั้ง เดี๋ยวก็ล้มหัวขมำขี่รถหลวง นะเดี๋ยวรถหลวงก็พังเสียหาย ใช้รถระมัดระวังด้วยเป็นตำรวจอะนะครับ นั่นขี่ย้อนสอนไปอีกต่างหากอะ ลองคิดดูดิ เห็นไหม นู่นขี่ย้อนสอนไปนู่นน่ะ ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยย้อนแค่คืบเดียวมันก็โดนแล้วนะ เออแต่ตำรวจขี่ย้อนสอนไม่เป็นไรเว้ยตำรวจสิงห์บุรีเนี่ยโคตรแน่เลยอ่ะ ขี่รถย้อนสอนไม่จับกันเหรอ ฮะ คุณใช้ให้เขาขี่ย้อนสอนได้ยังไงใครใช้หรือเปล่าตะกี้เนี่ย เป็นเจ้าพนักงานจราจรแต่ปล่อยให้ตำรวจขี่รถย้อนสอนไปได้นะ นี่ไงมันเลือกปฏิบัติอย่างนี้ไง กับพวกเดียวตัวเองกับพวกกันเองนี่ไม่จับนะ มีตำรวจคนไหนเห็นตำรวจสองนายขี่รถย้อนสอนมั่งเกี้ย ฮะ พวกเดียวกันนี่ไม่จับละ มันเป็นยังไง หรือใส่ชุดสีเดียวกันเนี่ยกฎหมายไม่เป็นกฎหมายแล้วพวกคุณน่ะ บังคับใช้แต่กับชาวบ้านแต่กับพวกเดียวกันเองนี่ขี่รถย้อนสอนต่อหน้าต่อตาไม่จับ ฮะตำรวจประเทศไทยมันเป็นอะไร บังคับใช้กฎหมายแต่กับชาวบ้านเหรอ กับชาวบ้านเนี่ยมันจับจัง นะฮะแต่กับพวกเดียวกันเองอะดูเนี่ยมันขี่รถย้อนสอนไปนู่นน่ะ อ่าผิดกฎหมายไหมอย่างนี้ผิดกฎหมายไหม อยากจะรู้ว่าผู้บังคับบัญชาน่ะให้ความใกล้ชิดไหมกับตำรวจเหล่านี้นะ เห็นตั้งจับชาวบ้านจังเลยนะบังคับใช้กฎหมายกับกับประชาชนเนี่ยนะ แต่พวกเดียวกันเองมาขี่รถย้อนสอนต่อหน้าต่อตามันใช่ นะไม่เรียกปรับกันบ้างเหรอเฮ้ย เอ้ไม่ไม่เรียกปรับกันบ้างอ่ะ นะเวรแท้ๆนะ ขนาดเราเราถือกล้องอยู่อย่างนี้มันยังขี่ย้อนสอนได้นะเอาเดียว เอ๊ะ จับความเร็วมันต้องมีมาตรวัดความเร็วส่งไปที่บ้านเขานะ ไม่ใช่เอาจอโทรศัพท์มาให้ชาวบ้านดูแล้วก็ปรับเขาคันละห้าร้อยห้าร้อย เออระเบียบตรงไหนล่ะไม่ได้บันทึกอะไรเลย นะจราจรสิงห์บุรีนี่ สุดยอดนะครับ ไม่รู้ร่วมกับโรงพักไหน <laughs> เออ แจ้งข้อหาละเว้นทั้งหมดเลยเป็นไง เพื่อนขี่รถย้อนศรไม่ทักท้วงกันเลย เออผมว่าน่าจะถอดทิ้งแล้วชุดตำรวจเนี่ยไม่น่าใส่แล้ว ถ้าคุณบังคับใช้กฎหมายแต่กับชาวบ้านเนี่ยแต่กับพวกเดียวกันเองเนี่ยมองไม่เห็น เออใส่ทำไมก็ไม่รู้ กฎหมายมันต้องได้รับการบริการอย่างเท่าเทียมมันไม่ใช่เลือกปฏิบัติ นะ มาเอาถนนหลวงสายหลัก เรียกค่าปรับ ปรับตั้งแต่กี่โมงไม่รู้เนี่ยนะ แจ้งข้อหาละเว้นกันทั้งหมดอ่ะนะมันเห็นอยู่เมื่อกี้มันไม่ใช่ไม่เห็นนะ เห็นอยู่ว่าตำรวจขี่รถย้อนศรไม่เรียกกันนะนะ ใส่ชุดตำรวจแล้วทำอะไรก็ได้บนผืนแผ่นดินไทย เดี๋ยวร้องออนไลน์ไปหาทะเลเดี๋ยวให้ตำรวจพวกนี้ไปตอบที่ว่าทำได้ไหม กฎหมายมาตราไหนที่ลบคือปล่อยให้ตำรวจขี่รถย้อนศรได้ทำผิดกฎหมายได้ เดี๋ยวให้ตอบทั้งหมดอ่ะนะ <laughs> อายชาวบ้านเขาจะหายนะ จับชาวบ้านคันละห้าร้อยห้าร้อยเป็นไปได้ไงอ่ะ นะผมบอกว่าต้องจับเนี่ยมันต้องจับผู้ผลิตรถยนต์ นะมันใส่เลขไมล์มาอันนี้คือสินค้าที่ผิดกฎหมายตั้งแต่เริ่ม กฎหมายประเทศไทยยังไม่ได้แก้ ผลิตออกมาไม่สองร้อยสี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายแต่ จำหน่ายให้คนไทยได้เดียวเอาที่เอา พอเขาซื้อมาขี่ปุ๊บตำรวจตั้งด่านจับความเร็ว นะ สุดยอดไหม ที่อื่นเขาเลิกหมดแล้วสิงห์บุรียังเอาอยู่นะฮะ บังคับใช้กฎหมาย แต่เลือกปฏิบัติ นะ เนี่ยเห็นเห็นเลยว่ามันเลือกปฏิบัติยังไง นะถ้าเป็นพรรคพวกตัวเองมันก็ไม่จับ เนี่ยอยู่ข้างในนะอีกบ้านเนี่ยนะไม่รู้พนักงานสอบสวนมีหรือเปล่า เลิกแล้วครับพี่น้องนะ มันทำไม่ถูกต้องอ่ะนะ แต่สิ่งไหนที่ทำถูกต้องอ่ะเรายินดีสนับสนุนนะ โปรโมทให้ด้วย เป็นไปได้ยังไงจับแต่ชาวบ้านแต่ตัวเองไม่พวกเดียวกันเองไม่จับนะ จุดเสี่ยงอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ บ่อยครั้งโปรดระมัดระวังนั่น จะบ้าตาย